สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนออนไลน์กันอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้เราก็กำลัง รอครูอยู่ ครูยังไม่รับเราก็จะมาทำ อะไรรอ เช่นตอนจิ๊กซอว์ ตอนนี้นะคะครูก็ใกล้ จะมาแล้วนะคะ เราก็รอไปอีกนิดหนึ่ง นี่นะคะก็จะเป็นหนังสือวิทยาการคำนวณนะคะ เราก็จะเรียนเล่มนี้เลยในวันนี้ กินวิตามินซีหรอ คุย แล้ว เดี๋ยวก็จะมาตั้ง ครูมาแล้วค่ะ ครูกำลังหลับ เทมมาสเตอร์เกียรติ เกียรติ
ก่อน
ต้องไปเอาเงินอะไรอะครับ
เงิน 2,000นี้ค่ะที่เซนต์แมรี่ตึกเซนต์แมรี่
เงินเจ้าคะสวัสดีค่ะ เงิน2,000
สวัสดีครับ
อ้าวเขารับวันนี้เหรอครับ
ครับ สวัสดีครับ
เอาวันนี้ ตอนบ่ายโมงแม่จะพาไป
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้องไปตอนเนี้ย แต่ว่าแม่ให้มาซูมก่อน
หนูไปเข้าห้องน้ำ
อ้าวทำไมเขาถึง มาเรียกรับวันนี้เหรอลูก
ไม่รู้เหมือนกัน
มองเห็นนะคะ เสร็จแล้ว ที่ค้างๆหน่อยนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่า
ตอนนี้ขอแกะนม
ช่วงนี้สัญญาณไม่ค่อยดีเนาะ
อ่านรอเพื่อนๆก่อนนะครับ
มาสเตอร์
ครับ
อันนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่อง
มีสองอย่างที่ต้องเรียนจบเร็วๆ
เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะคะ
ทำไมล่ะครับอะไรมั่ง
แบตใกล้จะหมดก็เลยต้องเรียนจบเร็วๆ
อ๋อ แบตใกล้จะหมดโอเคมาเริ่มเรียนกัน
เพื่อนเอานมมากินหน่อย
ชาร์จแบต
เลยเดี๋ยวว่า
ไปอ่ะ
เปิด แบบฝึกหัดหน้า41ขึ้นมาก่อนครับเดี๋ยววันนี้มาเติมคำกันก่อนครับ เปิดแบบฝึกหัดหน้า41ขึ้นมาเลยลูก แบบฝึกหัดหน้า 41 นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นหน้า 41 นะคะ
เดี๋ยวเติมคำนี้ลงไปก่อนนะครับเรื่องของการทำให้ ตัวการ์ตูนนะมีการเคลื่อนไหวได้นะครับเริ่มมาจากเริ่มต้นเลยเขากำหนดชุดคำสั่งมาให้เรา3ชุดคำสั่งด้วยกันนะครับเมื่อเอามาให้เรา3ชุดคำสั่งแล้วเราก็มาเติมคำลงไปในช่องว่างในหน้า41เลย นะครับเหตุการณ์นี้ก็เรียกว่าวิธีการวนลูปเหมือนกันนะครับวนลูปเหมือนกันเลยเป็นแบบฝึกหัดต่อจากเรื่องของผึ้ง นะครับวนลูปเหมือนกันนะครับ เดี๋ยววันนี้มีโปรแกรมใหม่จะแนะนำแต่ว่ามันจะต้องใช้ทำแบบฝึกหัดในหน้า42กับ43นะครับเดี๋ยวมาสเตอร์จะส่งลิงก์ไปให้ในไลน์ห้องวิทยาการคำนวณนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะส่งลิงก์ไปนะก่อนที่จะส่งลิงก์ไปเดี๋ยวเด็กๆเข้ามาเรียนรู้วิธีการใช้งานกันก่อนนะครับ
ก็ปิดไมค์ดิ
เสร็จยังลูกเขียนเสร็จยังครับ
กินนมให้หมดทั้งแพ็คเลย